โอเคครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ เราจะมาสุ่ม อาวุธ เฉพาะของกาโร่ ยู อาร์ กันนะครับ มาอย่างวะ อ่ะ มาละ อื้อหือ มันไม่อย่างเท่อะ อันนี้เพื่อนผมสุ่มไปแล้ว เพื่อนผมสุ่มอาวุธเฉพาะไปแล้วนะ เดี๋ยวมาดูว่าผมยังไม่สุ่มกับมันสุ่มอ่ะ เออ มันต่างกันยังไง แล้วมัน part สองด้วยนะ สีเงาไปแล้วจังหวะนี้ โอ้โห ไอ้เหี้ยอย่างเท่ มันจะมีภาพพื้นหลังด้วย กาโร่เรา ก็มีภาพพื้นหลังเหมือนกันนะ ก็เหมือนมันจะชาร์จ นานกว่าหรือเปล่า ใช่ไหม เออ มันจะมีหน้า มันจะมีหน้าใหญ่ขึ้นนะ เหมือนมันซูมเข้าไปอีกอะ นี่ไงของเราไม่ซูม เออ แต่ฝั่งนู้นซูมนะ นี่ ฝั่งนู้นจะซูมเข้ามา เออ เท่เท่เท่ ไม่น่าชนะหรอก แม่ง part สอง หลังจากที่เราชนะมาได้แล้วก็ ตอนนี้เราก็แพ้เหมือนเดิมนะ <laughs> เนี่ยขนาดของมันไม่ได้เยอะเลยนะเนี่ย แต่มันทำ part สอง อ่ะ มาดูว่า ไหนดูยังไงวะ โจมตีเป้าหมายทุกตัวห้าครั้งสร้างพลังโจมตี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด แต้มแต่ละช่วงเปิดใช้งานหนึ่งครั้ง ชำนาญทะลวง ทุกรอบจะสร้าง damage จริง คิดเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด เพิ่มให้กับตนเอง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โบนัส damage จริง นานสองรอบนะ นี่คืออาวุธสามดาว เราดูตอนยังไม่มีอาวุธ จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรนะ อู้ จาก หนึ่งร้อยสี่สิบ เป็น ร้อย จาก สามสิบห้า เป็น ยี่สิบ นะ เฮ้ยแต่ก่อนอื่นเราไป test damage ก่อน เปิดยังวะ รหัสนี้เปิดยัง เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว เดี๋ยว test damage test damage กัน ใส่ใส่ทีมหลักไปนั่นแหละ โอเค ดูว่ากาโร่มันจะ damage เท่าไหร่ โห อืม ร้อยล้าน โอเคร้อยล้าน มาครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราจะไปสุ่มกัน คืออย่างน้อยก็ขอเศษเยอะๆ อาวุธมันไม่นี่ขอเศษตัวนี้เยอะๆนี่ อันนี้นี่ถ้าจะทำมันทำยากอยู่แล้วล่ะห้าสิบเศษ ก็ขอเศษกาโร่เยอะๆ เศษกาโร่เยอะๆ กาโร่เยอะๆ มาอีก เอาอีก อีก อีก มันถึงยังวะ เออถึงแล้ว ไป อันนี้ไปเลย คนจริงก็เอานี้แหละ <laughs> ยัดแต่อันนี้แหละ ให้แบบแม่งไม่มีใครสามารถตีติดขี้ใส่เราได้เลย โอเคครับ อ่ะดูพลัง ตอนนี้ ล้านแปดนะ อัพไปเท่าไหร่ เพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมากระต้อยนึง <laughs> อ่ะมาดู damage กัน ใครอยากปั้นสุดก็ทำเลยครับ ถามว่าคุ้มไหมก็ ไม่ค่อย แค่มันเท่ขึ้นอะ กูว่าคุ้มแล้วแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่คิดว่ามันจะแรงขึ้นขนาดนี้ รอบก่อนร้อยล้านทำไมรอบนี้เป็นร้อยห้าสิบล้านวะเนี่ย ตอนแรกคิดว่าคงไม่ได้แรงขึ้นมากหรอกพลังขึ้นนิดเดียวเอง แล้วทำไมมันขึ้นแรงขนาดนั้นอ่ะ มันเพิ่มก็เกือบ เกือบเท่าหนึ่งปะ จาก ร้อยเท่าไหร่นั่นแหละร้อยสามสิบเป็นร้อยเจ็ดสิบมั้ง ลองอีกรอบสิ โอ้โห เกินแบบง่ายๆเลยอ่ะ คือมัน คือเพื่อนผมอะมันได้ความเร็วเยอะมาก แต่มันไม่ได้ เอช พี เลย <laughs> ดูดิ ความเร็วเยอะมาก ยังไม่รวมเซตที่มันใส่ให้โซนิกด้วยนะ เป็นเซต เซตไฟแล้วอะ มีสามชิ้นแล้วด้วยอะ ขาดอีกอันเดียวเองอะ เออ แต่ของผมเป็นเลือดหมดเลย ดูดิ แล้วแบบมันไม่ควรเป็น มันควรเป็นความเร็วอะเนี่ย อันเนี้ย ผมมีแค่อันเดียวเอง ที่เป็นความเร็ว สำหรับเซตไฟอะ เนี่ย อันนี้มันควรไปเป็นเซตอื่น มันอัพขึ้นไม่ได้เนี่ย อัพขึ้นไปมันก็ไร้ประโยชน์เนี่ย จะไปอัพให้มันเป็นความเร็วก็ไม่ใช่วะ แล้วเงินก็ร่อยหรอมากตอนนี้ โอเค เราลองมาตีกับมันดู อือ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะชนะมันไหม โอ้ พลังมันเยอะกว่าเลยอะ เยอะกว่ามากๆเลยอะ เกือบเท่าตัวเลยอะ เกินไปเปล่า มันจะเกินไปไหม มันก็เกินไป โอ้ เงินหมด เหลือจะเชื่อ โอเคครับ ไม่ให้เสียเวลานะ เราไปตีกันเลย ถ้าเราเร็วกว่าเราก็มีสิทธิ์ชนะอยู่หรอก เรามีโซนิกไง เราน่าจะเร็วกว่าแหละ มาครับ กาโลเราเปิดก่อน โอ้โห ร้อยสามสิบล้าน แล้วดูกาโลเราต่อยขึ้นไป โอ้ มันน่าจะโดนสะท้อนตายก่อนหมดแล้วมั้ง โอ้ยยังยังยังเหลือสี่ตัว โอ้โห เราเราแรงกว่ามาก นี่ เพราะมันเป็นตัวกิ๊กกี้มั้ง เราก็เล่นแรงกว่า หรือถ้าเป็นตัวปั้นเราอาจจะเบากว่านี้ก็ได้นะ แต่มันเอาตัวกี้มายืนไง โอ้โห เหลือสองตัว ต่อยมาสิบสามล้าน ดู ไหวไหม ขอทีเดียวให้ตาย ถ้าไม่ตายคือเราแพ้ อ้าว อุ้ยอุ้ย กูชนะแล้วเว้ย แอคเลยดิ แอค กูทำคลิปแอคเลย มึงดูไว้นะ มึงดูไว้ เดี๋ยวพี่ให้แก้มือทีหลังนะน้อง ชนะพี่ได้แล้วกันน้อง ไอ้เหี้ย มีตัวเดียวเราก็ขิงเขาเนาะ นี่เขาอ่อนให้เหลือแค่ตัวเดียวเลยนะ ถ้าเกิดเราช้ากว่าเขาเราก็แพ้แล้วแหละ แล้วเขาแม่งมีความเร็วซะ โอ้โห โคตรเวอร์อะ แล้วอยากดูเลือดว่ะ part สองมัน ทำอะไรได้วะ โห ต้านคีร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครจะไปตีติดคีอะ สะท้อนสามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อฮะ สูงสุดเก้าครั้ง บ้าบอ ของเราได้แค่ เอ้า เก้าครั้งเหมือนกัน อ๋อ มันต่างกันแค่สะท้อนเหรอ จริงเหรอ ทำไมมันดูโกงขึ้นจัง ต่างแค่สะท้อน จาก สองร้อยเป็นสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ใครอยากทำ part สองก็ทำเลยครับ มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมทำอยู่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาแจกนะ เออ มันจะแจกอยู่ แต่ตอนนี้ก็ โอ้ย อย่าลืมไปเงินไม่มี โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย ช่วงนี้จะกลับมาทำคลิปนะ เพราะว่า เริ่มกลับมาเล่นแล้ว แล้วก็ G-Not ยู อาร์ บวก ผมจัดแน่นอน แล้วผมจัดสุดด้วย ไม่รู้จะสุดได้แค่ไหน แต่จะเอาเท่าที่มี แบบจัดเต็มเลยลูกรัก เท่ด้วย ไม่ ไม่ชอบ ไม่ชอบตอนนั้นมากเลยอะ ตอนจบ ตอนแม่งอันติเสร็จอะ แม่งมีหน้ามันขึ้นมา ไม่ชอบเลย เออ แต่ทำไงได้ก็ รวมๆก็ชอบ โอเคครับ แค่นี้แหละ